พรรคภูมิใจไทยไม่ทำอะไรให้มีปัญหาเลยเห็นไหม มันก็มีกฎหมายอยู่ ทำเร็วไป ทำช้าไปนี่มันก็แล้วแต่ คณะที่เขาทำงานกันอยู่แต่ก็คือก็เห็นมีการทำมีเขาเรียกมีการ มีมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นทุกวันตอนนี้เมื่อวานนี้ถ้าอ่านข่าวอันนี้เป็นทางการยังไม่รู้ที่ว่าจะต้องนับคะแนนใหม่อ่ะก็เริ่มมาแล้วมันมันมีความคืบหน้าเป็นลำดับลำดับ
ไม่ถือว่าช้าไป
ผมพูดไม่ได้เขาถ้าถามใครอ่ะใช่ไหมถ้าถามคนทำงานก็บอกเอา มันยังอยู่ในกรอบเวลาใช่ไหม
ท่านท่านรองครับเมื่อกี้แปลว่าที่หนึ่งที่สองนี่มันมันก็ยังไม่แน่จะสิ่งที่เห็นอาจจะไม่เป็นอย่างที่ เป็นวันนั้นวันอนาคตใช่ไหม
ก็อยากให้มันเป็น อยากให้มันอยากให้ไม่มีปัญหาดีที่สุดแหละครับ ถ้าไม่มีปัญหาดีที่สุด พรรคภูมิใจไทยไม่ทำอะไรให้มีปัญหาเลยเห็นไหม เราไม่พยายามที่จะเคลื่อนไหวหรือว่าทำอะไรหรือไป ว่ากล่าว วิพากษ์วิจารณ์อะไรทั้งสิ้นเราเราเคารพกติกาเคารพเคารพแล้วก็ทำตามมารยาททางการเมืองที่ควรจะ